ถ้าเป็นเรื่องก่อนต้องยกให้น้องชายผม
โอ้
อ่าขอเลยขอฟังขอฟัง
จีบทราย
ไอ้เรื่องก่อนจีบสาวต้องให้เขา
อ่ะลองดูสมมติจีบสาว
จีบสาวเหรอ
จีบสาว
บนท้องฟ้ามีดวงดาว
นั่น
ในเมืองลาวมีข้าวเหนียว
ห้า
ในกระทะมีไข่เจียว
ห้า
ใจดวงเดียวมีแต่น้องทราย
โอ้ยเอาอีกเอาอีก
แม้ทะเลจะไม่มีคลื่นซัดสาด
นั่น
สัตว์ประหลาดในการ์ตูนจะสูญหาย
ห้า
มดแดงจะถูกอุลตร้าแมนกัดตาย
อ่า
แต่ตัวฉันยังไม่วายคิดถึงน้องทรายคนเดียว
โอ้ยเอาอีกเอาอีก
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ต้องทีหลังไม่เอาน้องทรายเอาน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลรออยู่เอาแบบกรจีบน้องเปิ้ลอ่า
พี่จะทำตัวให้สวยที่สุด
พี่เปิ้ลใช่ไหมฮะ
ฉันเป็นคนชอบเรอเธอรู้ไหมฉันเรอได้ทุกเวลานะยาหยี เธอคงไม่รังเกียจฉันนะคนดี เพราะเรอนี้คือเรอทักรักเธอไง
ไปจดทะเบียนกับพี่เลยลูกปะ
I love you จริง ๆ ไม่กิ้งก่อ I ไม่หลอกให้ you ฝันสลาย I love you จนกว่า I will die ถึง I ตายก็ไม่คลาย I love you
เอาอีกเอาอีก
เปิ้ลอ้าปากรับเลย
แสดงว่าน้องไม่เคยโดนของดำสิง
ถึงพี่ไม่สวยพี่อาจจะรวยทรัพย์
นั่น
แต่พี่ขนาดวันนี้ดีหนักหนา
นั่น
แต่พี่จะไปที่หรือจะไปเที่ยวไหนก็ได้จ้าอา
อ่า
ก็ที่มาที่นี่ Super บันเทิงให้
เอาเดี๋ยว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 เฮ้ย นายแบงค์นอกไป